ละไผว่าเสียงอีสานห่างสิจูงแขนเข้ามาเบิง ดาวน้อยยังสวยรวย ดาวท้องยังสายลาย มันสิห่างได้จังใดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
และเสียงพินแค้ สุดสะแนนดังก้อง ล่องลอยกล่อมแดนอีสาน ล้อมจิตวิญญาณ ลูกหลานบ้านเฮา ลมหนาวยาวมา ยามใด หัวใจ หำหอน อ่อนซ้อน เสียงอีสาน จังหวัดอุบลดังมีมนต์ทั่วแดนเสียงพินเสียงแคนสุดสะแนนกังวานถิ่นอีสานไปว่ากันดานกันดอนไปแสนอ่อนซอนสวนมอนผ้าไหม แห่เทียนพรรษาเฮฮาป่าลุงฟังเสียงแคนเสียงสูงส่งลุงส่งชื่นใจ
พ่อมาใส่เที่ยวน้องคายเบิงโคงบึงการเชื่อมโยงสองฝั่งโขงลาวไทย สืบตำนานเล่าขานมาโดนหน้าแกลงกลายเป็นคนเป่าเวทมนต์ดนใจ เมืองใต้บาดาลจัดงานบุญบั้งไฟผู้คนไกลๆหลั่งไหลไปเที่ยวชมนครพนมไปชมงานไหลเรือไป
งานประจำปีประกวดเทพีผ้ามีแพรไหม ผูกเสียวผูกมัดหัวใจ ขอนแก่นดังไงงานใหม่เชิญชม หนาวลมธันวากาชาติยิ่งไม่ควรพลาดประกาศศักดิ์ศรี มีขีดของอุดรธานี ก็คือของดีอีสานบ้านเฮา บ้านเชียงเรื่องลือทั่วโลกให้คำนำโชคมรดกให้พี อุดรนั้นมีของดีให้ขึ้นรถฟรีให้มีตำนานน่าศรัทธาวัดมัชฌิมมาวาดบุญมั่งของชาติพุทธศาสนา หลวงปู่นาคผู้คนศรัทธากราบไหว้บูชาแวะมา ขอพร
มาฟ้อน มาฟ้อนอยู่สกลนครปราสาทผึ่งเซิงแฮ อ่อนซ่อนแค่อีสานเฮาอบอุ่นขึ้นมาเด้อขึ้นมากินข้าวปุ้นเอาบุญร่วมห่วมกัน กินข้าวปั้นจำแก้วแมงดาโมกปลาซิวออกปูอยู่เทียงหน้าหน่อย มาให้กินก้อยบักหอยหน้าหน้าตำฟังหมอลำแล้วฟ้อนแล้วฟ้อนอ่อนซ้อนแคน แอนฟอน แอนฟอนมาย้อนใจเสียงแคนมวนบ่มีพรมแดน แม่นอีสานเฮาพี่
เมืองเลยก็บ่ยอมแพ้ด้านซ้ายฮันเมแห่ผีตะโคน มุนมังมีหมาแต่โดนตาลุกตาโกนหัวมนหัวเจย ซุ่มผีขี่ขาทกเท สักลอกเล็กๆก้มๆเงยๆของดีมีหลายตัวเคยงานดอกไม้ไทยเลยเคยไปเบิ่งบ่จ้า
เบิกฟ้าขอฝนวนมาสารคามกาฬสินธุ์ถิ่นงามเมืองน้ำดำดินดี พระเวสสันดรกับนครร้อยเกินแห่แหนแสนเลิศชมบังเบินพระลานชัย ผ้าป่ากันล้อนยโสธรแห่บังไฟกรุงเทพกรุงไทยมาห่มสายใหญ่สายบุญแคนดอกคูณโคงที่บูนบ้านเฮาอ่อนซ้อนดอกคูณโคงที่บูนบ้านเฮา ว โอ้ ย อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนอีสานเด้พี่น้องเอ้ย เอาเฮาเอาละเฮาเอาเฮาเอา แม่งตับเต่าออกลูกข้างหลัง
แมงตับเต่าออกลูกข้างหลัง
เป็นตาสั่งละคือแมงตับเต่า
เป็นตาสั่งละคือแมงตับเต่า
เอาเฮาโอละเฮาโอเฮาโอ
เฮาโอละเฮาโอเฮาโอ
ขอเราเด็ดให้ข่อยจักโอ
ขอเราโทให้ข่อยจักโจกขอจักโขกสิได้บ่ฮือขอมือถือให้ข่อยจักเครื่องขอตะเลียงละมาแห่นางแมวเสียงแซวแซวขอฝนขอฟ้าให้ผืนลามีต้นลาทานให้อีสานดินดำน้ำซุ่มลองแอบลุ่มคุ้มเขตเมืองสีให้มูลสีละมีน้ำล้นฟังไหลล้นลังหอดบุรีรัมย์ให้เพียงคำให้รักกันตลอดคุณก็ยอดไปหอดสุรินทร์ให้ได้ยินให้ลือให้ซาให้หูคุณตาพญาต่างสารให้ลูกให้หลานกลับบ้านคืนถิ่นเฮาเด้อ
อ่อนซอนอีสานสืบตำนานเสียงพิณเสียงแคน ลูกหลานที่อยู่ไกลแดนอย่าลืมเสียงแคนดินแดนข้าวเหนียว แทงกันหากัน ให้แกนมันคือปั้นข้าวเหนียวรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวหากันกลมเกลียวเด้อเสียวอีสาน อ่อนซ่อนอีสานพี่น้องเอ้ยประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม วัฒนธรรมรวมสมัยกับลูกหลานบ้านตองหาสร้างงานโชว์ให้พี่ให้น้องได้เบิงได้ชม บุญอีสานบ้านเฮาแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดโอ้ยเนาะจะเป็นเป็ดตาอ่อนซ่อนค่ะ
เป็นประเพณี
แมน
หีด12ข้อง14หีดยีข้องเกียงมาต้อนกันไว้ทั้งหน้าเวทีให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งหลายรูปแบบ
ตุ้มห้อมน้ำกันสมโพธิหลวงพ่อพระไสยน้ำกันวสันเถาไป
อันทั้งพุ่นไม่หยังก่อนล่ะแม่
โอ้ทั้งพี่ ทั้งพี่เป็นบุญดังของจังหวัดร้อยเอ็ด
เออ
บุญพระเวท
บุญพเวทกินข้าวปุ้นเมืองร้อยเอ็ด
แม่นครับ
โอ้กินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวท
อันเป็นเมืองร้อยเอ็ด
เออ
เออ
อันทั้ง
ตอนใดคะนั่นตอนใดคะ
ตอนสู้โศกกันสู้โศก
หาชาลี
ครับผม
ชูโชคกันหาชาลีนิทานชาดก
แม่น
กำไฟนี่อีหยังน้อค่ะ
อันไฟนี่มันแห้งมันแรงหลายก็เลยขอฝ่าขอฝนแห่นางแมวขอฝ่าขอฝนขอฝน
ให้ตกต้องถึกตามฤดูกาล
ต้องตามฤดูกาล
แม่
แห่นางแมว
แต่ป่านนี้ยังประตกอยู่
อันพี่น้องว่าคือแมวบ่ เอ้า บ่คือแมวคือหยังสัน
<laughs> ขอบใจ ไปสวรรณเขต ก็คือลิง ไปอัตตปือก็คือลิง อันมาจากป่าสักก็คือลิง
มาหนองคายเด้
ก็คือลิงมาเมียงไทยก็คือลิง
มาหนองคายเปลี่ยนแล้วบ่คือลิง
คือหยัง
คือชะนี
แต่ไปสกลนครบ่ได้คือลิงคือชะนี
คือหยัง
พญาวานอน
ไปทางเหนือเด้
ไปทางเหนือ ก็
ก็
วอก
บอก
โอ้ยวอก
วอก
กระแต่งตัวคือเพิ่นแหน่เพิ่นแต่งตัวแต่ละคนสวยๆงามๆกันทั้งนั้นเป็นยังคือเฮ็ดจังซี่
ตามบทตามบาทเนาะ ขัดฉากรุ่นนี่ฉากหลังต่อไปนี่ปัดโทปัดโทเรารอปันนี่ตัวนี้ มาแล้วจับไปเลย
ไผรอ
นี่ล่ะเพิ่นนี่ล่ะ
สิไปไสละบาดเนี่ย
ที่ไปแต่งตัวใหม่ให้มันรอกว่านี้
ปาด
อุ้ยเถาเบิ้ง
ปาดนั่นตี ไปแต่งเบิ้งมันสิลอกว่านี่บ่
โอ้ยอยากเห็นเด้ อยากเห็นเนี่ยแหลมรอ
คันแม่นหัวเรามีขวนอันเดียวกันเลิกกับอันมัคคารีผลนั่น
โอ้ยนั่นก็ได้เนาะ
คันแม่นมีขวนนั่นนะ อันมากไม่อันเป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิง
เข้าใจว่าเนาะ เอาผ้าพี่น้องเฮามวนสักก่อนหมู่เฮาบ่นี่
สวัสดีพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่มาวันนี้พ่อยงหายไปตั้งปี พ่อยงหายไปตั้งปีเขาหนีเป็นปีไปแล้วตั้งนานก็ไปอยู่บ้านนอนบ่มีแหงหาการแสดงตลกไปโดน วันนี้กลับมาอีกคนวันนี้กลับมาอีกคนแฟนๆทุกคนคงจำ ได้ดี พอยงและถือโอกาสดีพอยงถือโอกาสดีค่ำคืนนี้มาม่วนด้วยกันค่ำคืนนี้มาม่วนด้วย กัน เอามวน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 เอามวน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 มาก่อนมามวนเฮฮาด้วยกันมาเต้นให้มันมันมันมาเต้นให้มันมันมันสนุกสุขสันต์ให้มันสุดเวียงบ่ต้องฟังเสียงผู้ใดสิว่าบ่ต้องฟังเสียงผู้ใดสิว่า เชิญพ่อลุงแม่ป้าเอาอาให้มามวนฟอนเกี่ยวกันก็ล้วนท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 วนสมควรแล้วจังไว้ลงก็ยงจะขอไว้พรก็ยงจะขอไว้พรยามกินยามนอนขอให้สุขแสนขอให้มีรักแฟนๆขอให้มีรักทั่วแดนร่ำรวยเงินแสนเงินล้านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนอยู่ดีมีแหงอายุวันนางสุขัง อายุวันนางสุขังขอให้พลังเรี่ยวแรงแข็งดีทุกคนสุขเกษมเปรมปีทุกคนสุขเกษมเปรมปีนับจากวันนี้อยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นเด้อนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นถ้าเจ้านอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนพอยงหวังว่าแฟนๆพอยงหวังว่าแฟนๆยังฮักกันแจนพอยงคืนเอาอวยพรผู้เจ้าให้อยู่ดีมีแหงอวยพรผู้เจ้าให้อยู่ดีมี แพงกันเด้อพี่น้องฮักแพงกันเด้อพี่น้องเก็บสุขสมปองสุผู้สุคนรวยปันไหนกันหนีตายบ่พ้นเด้อบ่พ้นบ่พ้นบ่พ้นคนเที่ยวใจกาโลกยงวันนี้ขออวยพรชัยให้สุขสำบายกันเด้อเจ้าอยู่ดีมีแห้งกันเด้อทานลำลำรวยรวยสวยสวยงามงามสู่คนเด้อ
เป็นยังไงพี่
หนาว
หนาวจังได้เบิ่งแน่เพิ่นพัดเพิ่นวี่เบิดสนามจังได้เจ้าของออกมาว่าหนาววันนี้
มาออกตัวกับปันเลขกันเนาะ
เป็นจังไดฮ้อนบ่พี่น้อง
เออ
มองนั่งกะฮ้อนฮ้อนมันแม่นปูนเอาซะลี่
อืม
ข่อยขึ้นยากน้ำอยู่อีหยังมันก็สิสุกเหมือนละละ
สุกก็สิสุกแต่ปิ้งไก่กับปั่นข้าวกี้เท่านั้นเอาเงินมากล้าสุกดอก
จักแล้วหามีแนวสุกอยู่ว่าละบนพ่อกินแล้วตีแนวนึงนั่น <laughs> โอ้
เอ้
ยดีอกดีใจซาบซึ้งใจประทับใจแม่นกเอ้ยเห็นพี่เห็นน้อง
อืม อืม
มามากหน้าหลายตาขอเสียงพี่น้องฟังซ้ายหน่อยแล้ว
อืม
ท่านนี่แม่นเหมือนส่วนนี่แม่หากินได้โอ้ยเพิ่นน้ำดินน้ำหญ้าเพิ่นน้ำป่าถึงด่างตรงเพิ่นน้ำตาฟังหงสาวเวียงจันทน์แห่งเอิญ อยากตูนห่านไปนั่งน้ำมึงเลย โอ้ย
อืม
ดีอกดีใจซาบซึ้งใจประทับใจ
เอาให้ย่ายงเบ้ากับพี่กับน้องเฮาแน่บ้าน
นั่นละ
เออ
นี้ไล่งานโตแล้ว
ดีใจ
เสียงซาเสียงลือพี่ๆน้องๆซา
เรื่อง ซาสาวา
อืม
ซาว่าตาย
เนาะ
ฟังใส่ฟังขวา
เออ
ไปทางไหนไปอัตตปือเพื่อกระถามไม่ได้ย่องตายนะมุเจ้าแจกเข่าหาเล่าไปพะนะวะ
เออ ไปใส่กระถามกระซา
หาว่า
เออ
ก็คือบ่บอกเพิ่นอ่ะสลีพี่น้องหลังค่ายก็คือกัน
ว่า อืม
ไปย่างไปหันไปไหว้หลวงพ่อพระไสย
อืม
เมื่อนี้สิมาเบิ่งแม่ยายยงเขานึกเพิ่นว่าเฮ้ยเราตายแล้วพะนะ
อืม โอ้ผู้ใดว่าตายเนาะ
หาว่าข่อยบ่ตายอยู่ดีมีแห้งแล้ว
เออ ปีนี้บ่ตาย
บ่ตายปีนี้บ่ตายเด็ดขาด
ปีหน้าจังสิตาย
แมนว้าย ไล่
เศร้าแล้วบ่ตายแล้ว
เออ
บ่ตาย
ปัวแล้วขึ้นมาแล้ว
อืมอืม
แม่นกเล่าให้ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากุศลธรรมะพุ่น
คือโมหอดอนิจจาวัฏสังขารา
ว่าอันนี้จ้า
อืม
ไว้ให้เจ้าพุ่น
โอ้
ไปว่าเอาดอก
ปัว
ไปรักษาอยู่ไสก่อพี่
ไปรักษาอยู่โรงพยาบาลกรุงเท
โรงพยาบาลกรุงเทพเจ้า
พ
อืม
นายนั่นนะกับแม่นก
อืมอืม
คุณพ่อทวีชัยจริยาเอี่ยมอุดม
เจ้า
อืม
กับแม่นกน้อยอุไรพรเฝ้าอยู่หมดปีหมดศาสตร์
เฝ้าเจ้าหัน้
โอ
เฝ้าฝ่ายเอ้ยดี
ครับ
จะเป็นเพิ่นดีเนาะ
จะเป็นดีดีอุบาทอุพโลดีบ่มีผู้คือ
อืม
อืม เอา
เอา
คือให้ละพี่
อันตัดใจ
ซาบซึ้งน้ำใจหัวหน้ากับนายห่าง
เออ
สับสิ่งน้ำใจสักทีพ่อกับแม่ข่อยบ่ไปเบิ่งข่อยจักเถื่อ
โอ้ยก็เป็นแต่นั้นด้วย
นั่นนั่น
เฮ้ย คน เจอ พ่อกับแม่บ่ไปเบิ่งเลย
โอ้ยเบิกเลย
เออ
มีแต่นายห่างกับแม่นกได้นั่งเฝ้า พ่อกับแม่เจ้าไปใส่
โอ้ย มันตาย
ก็แม่นเด้อตั้งแต่พ่อผมก็ยังบ่มาเบิ่งผมจักเทื่อเนาะ
พูดว่า
เอาว่าโทษไปติดตอนเขาโรงพยาบาล
แต่ยังบ่ตายเลย
ตายแล้วก็สิมาได้จังได๋สั่งหาเว้าเนาะ
อันนั้นที่ละเดี๋ยวนี้บอกพี่บอกน้องเอาซะลี่พี่น้องฟังซ้ายพี่น้องฟังขวาเดี๋ยวนี้แข็งแห้งแล้ว
แข็งแรง แข็งซ้ำใด
ปัดทอดไม่พูดแล้ว ใส่งานได้ปัดรถป้ายแดงพูดแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกจับจับพูดแล้ว
โอ้ย อย่าพ่อพวกนี้เนาะ
โอ้ยวัตอยากพ่อ
แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้ว
ไปหน้านี่โอ้ยลูกหลานนี่ย่างว่าท่านหรอกอาซาลี
เจ้ายางไว้
คอยขี่รถ
เปิดโต๊ะแล้วเปิดโต๊ะแล้ว ในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม มือนี่เป็นมือเลิกงามย่ามดีของทีมงานเสียงอีสานขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ่ยผู้นี่ล่ะผู้ดูแลลูกเต้าครอบครัวเสียงอีสาน มีนกน้อยเสียงอีสานมีปล่อยฝ่ายมาไล่พรลูกๆของเฮา
เอามีพยายงนั่นแน่
เอา โอ้ยว่าได้ว่าว่าได้เว้ามีพญายงนี่สำคัญคือสิเว้าเรื่องมีพญายง
มือนี่มีพญายงแต่ว่ามือหนาอาจจะบ่มี
ให้ท่านนั่งให้ท่านนั่งเนาะขออนุญาตเนาะค่ะลูกหลานสิได้ขอพร เป็นวันครอบครัววันอบอุ่นของครอบครัวเสียงอีสานให้พี่ให้น้องของเฮา
เป็นวันของ
ได้เบิ่งส้มแซวซืนส้มน้ำกันค่ะพี่น้อง
ขอว่าเอาพรได้บ่
เอายังสั่น
เอาเงิน
ตัวสิอ้อยออกหน้าห้านได้เด้เนี่ย ย่านเบิกคือหยังเนี่ย
ครับ
โอ้ยเว้าหยอกซื้อเด้ออีพอเอ่ย
นั่งเมาอยู่เดี๋ยวเผลอเด้อ
ท่านคือญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวเสียงอีสานค่ะลูกหลานบ้านตองหา ขอสงน้ำแล้วก็ขอพรค่ะบ่แม่นให้พรเด้บ่ได้มาอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะพี่น้องขอพรและขอโอวาทจาก คุณพ่อทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมค่ะโอ้ยยิ้มปุยๆอยู่เป็นตะเบิกได้ลายอยู่ดอกซู
แม่
ค่ะ
อีพอเรามีพรบ่หรอตังตะคีมเรากับพ่อท่าจักเถอะ
เอาคันบ่มีพรก็เอาควนอิ่มก็ได้
ดูอย่าหลายหลาย
เอาM150เป็นไปยัง
บ่เอามาเติมพลังบ่
เอิดว่า
อ่ะ มาอันนี้แม่สิเป็นตัวแทนของลูกๆเท้าขมอดยกผ่านขึ้น
จับ
ยกผ่านขึ้น
อัน
ค่ะ
จับ
ครับ
สิ่งใดที่ลูกหลานบ้านตองหาได้ลวงได้เลื่อยเกินก็ขออภัยขออโหสิจากคุณพ่อทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมค่ะอภัยให้ลูกให้เต่าสุผู้สุขคนเบิ่งแย่งลูกเต่าเด้ออีพอเอ้ยเนาะขอโอวาทขอพรจากคุณพ่อทวีชัยเฮาบัดนี้
ผมเองก็ในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับบอกแม่นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
<laughs> โอ้
ยังไม่แก่นะครับ
โอ้ โอ้โหหนักนะ
พูดถึงเสียงอีสานกับท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับ ก็เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันนะครับ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับเหมือนพี่เหมือนน้อง เราอยู่ร่วมครอบครัวเดียวกันมา กว่า10 ปีแล้วครับ น่าจะเกือบ20 ปีได้แล้ว นะครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ ได้มีโอกาสมา ร่วมบนเวทีนะครับแต่ว่าตื่นเต้นนะครับเพราะปกติไม่เคยออกเวที เดี๋ยวอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวมอดอย่าลืมนะเดี๋ยวเบิกค่าตัวให้ผมด้วยนะครับ ครับพูดถึง วันนี้นะครับ พวกเราทีมงานเสียงอีสานนะครับก็ ยืนอยู่บนเวทีนี้ณสถานที่แห่งนี้นะครับ วัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งวัดโพชัยนั้นเป็นวัดที่ ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระไสยนะครับ ซึ่งเป็นองค์หลวงพ่อที่พวกเราชาวหนองคายและพี่น้องทั่วประเทศ เคารพบูชานะครับ ดังนั้นผมขออัญเชิญขออาราธนา บารมีองค์หลวงพ่อพระไสยนะครับ โปรดจงอำนวยอวยพรให้พวกเรา ทีมงานเสียงอีสาน พร้อมพี่น้องทุกท่านที่มานั่งชมอยู่ในเวลานี้นะครับ และท่านที่นั่งชมอยู่หน้าจอด้วยนะครับ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ในสิ่งที่ดีที่ถูกที่ควรนะครับก็ขอให้ได้ประสบความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะฝากถึงลูกหลานชาวเสียงอีสานนะครับว่า พวกเราทีมงานเสียงอีสานยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ มาเป็นเวลา10 ปีนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญนะครับที่พวกเราควรจะยึดถือไว้ ก็คือความรักความเข้าใจความรู้สามัคคีซึ่งกันและกันนะครับ การอยู่ร่วมกันในหมู่มาก ย่อมมีกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็ขอให้รู้จักใช้พิจารณญาณนะครับ คิดก่อนทำนะครับจะทำสิ่งใดก็ขอให้คิดเสียก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราจะทำนั้น ถูกหรือผิดควรหรือไม่นะครับ เพื่อที่ว่าทีมงานเสียงอีสานของเรานั้น จะได้ยืนอยู่บนเวที ยืนอยู่บน ถนนสายบันเทิงแห่งนี้ไป นานเท่านานนะครับครับขอบคุณครับ
หลอมจิตหลอมใจลูกหลานบ้านตองหาให้ฮู้กตัญญูกตเวที มีในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม มีบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ จังมีลูกหลานบ้านตองหา อ่ะ บัดนี้ อีพ่ออีแม่ พี่น้องเฮาสุผู้สุคน เท้าความเก่าความหลังไปตั้งแต่กี้ ยายยงเพิ่นลำเป็นพระเอก แม่ยายนกเป็นนางเอก
จ้ะ
เออ สิให้ฟังลำได้บัดเนี่ย
สิให้ฟังแล้วก็
แม่น สิให้ลำ
ห่วย
สิให้ลำ
เออ เอ้า
ลำเรื่องคือลำหยัง
กะลำเรื่องนี่ล่ะ พิธีมงคลกะแสดงความกตัญญูแล้ว
เนอะ